Passive Way Story Series สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมพอกอนนท์ยินดีต้อนรับสู่ Passive Way Story Series สอง รายการที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ใน episode นี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของคุณปู่ในตำนานผู้มีเรื่องเล่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดพันเก้า เรื่อง กลับมาเล่าให้คุณได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงปู่ Warren Buffett นั่นเอง โดยความเก่งกาจและประสบการณ์อันโชกโชนทำให้เรื่องราวของปู่มีความน่าสนใจและให้ข้อคิดดีๆอยู่เสมอต้องบอกว่าในโลกแห่งการลงทุนไม่มีใครที่สามารถทำกำไรไปได้ตลอดและไม่เคยขาดทุนครับ ไม่เว้นแม้แต่ตัวปู่บัฟเฟตต์ที่มีสายตาเฉียบคมและเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่มีฝีมือมากที่สุดในโลกนี้ ปู่บัฟเฟตต์เองก็เคยขาดทุนมาหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน และในบางครั้งปู่บัฟเฟตต์ก็เคยพลาดไปใช้อารมณ์ในการลงทุนเหมือนกับคนทั่วไปนั่นแหละครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ไม่ใช่เรื่องราวความสำเร็จ แต่กลับเป็นการลงทุนหุ้นตัวหนึ่งที่ทำให้ปู่บัฟเฟตต์ขาดทุนหนักที่สุดในชีวิตครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามเราเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว Passive Way Story ที่เราตั้งใจเรียบเรียงมาเล่าให้คุณได้ฟังในครั้งต่อๆไป และเป็นกำลังใจสำคัญให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ประวัติของปู่บัฟเฟตต์รวมไปถึงแนวทางการลงทุนของปู่ แนะนำให้ไปฟัง Passive Way Story ซีรีส์แรก episode หนึ่งกันก่อนนะครับปกติแล้วปู่บัฟเฟตต์จะเป็นคนที่ลงทุนอย่างระมัดระวังและมักเลือกหุ้นที่มี Margin of Safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยในการลงทุนแต่ละครั้งอยู่เสมอ แต่ในช่วงหลังปู่บัฟเฟตต์ได้ปรับหลักการลงทุนโดยให้ความสำคัญกับคุณภาพของบริษัท โดยเฉพาะการมี moat หรือป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากกว่าจะสนใจแต่หุ้นที่มีราคาถูกเป็นหลัก ซึ่งคำว่าป้อมปราการก็เหมือนลักษณะเฉพาะของบริษัทที่คอยป้องกันไม่ให้คู่แข่งรายอื่นเข้ามาตีตลาดได้ง่ายซึ่งการลงทุนแบบนี้ทำให้เงินลงทุนของคุณยิ่งปลอดภัยมากขึ้นในการลงทุนระยะยาวครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่ปู่บัฟเฟตต์ที่พยายามลงทุนหุ้นที่มีทั้ง Margin of Safety และมีป้อมปราการอยู่ในตัวเดียวกัน ก็ยังเจอกับการขาดทุนหนักได้ขนาดนี้ครับ และนี่คือเรื่องราวการขาดทุนของ Warren Buffett ในการซื้อหุ้นบริษัทรองเท้าชื่อ Dexter Shoe ที่กลายมาเป็นการลงทุนที่แย่ที่สุดในชีวิตของปู่บัฟเฟตต์ในแบบที่คุณก็คาดไม่ถึงครับผมขอพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก บริษัท Berkshire Hathaway ของ Buffett ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อหุ้นของบริษัท Dexter Shoe เป็นมูลค่ารวม สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Buffett จะตัดสินใจซื้อหุ้นครั้งนี้แบบมั่วๆนะครับ เขารู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เพราะ Berkshire เองก็เคยลงทุนในหุ้นธุรกิจรองเท้ามาก่อน ซึ่งนั่นก็คือบริษัท เอช เอช Brown ในปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นเอง การลงทุนใน เอช เอช Brown ทำกำไรให้กับบัฟเฟตได้อย่างงดงาม จนทำให้ปู่ถึงกับเอา Berkshire ไปควบรวมด้วยเลยทีเดียวครับ นั่นหมายความว่าปู่บัฟเฟตมีความรู้เรื่องธุรกิจรองเท้าอยู่พอสมควร แน่นอนหากคุณเคยทำกำไรได้จากหุ้นในธุรกิจเดียวกันมาก่อน การจะลงทุนซ้ำอีกครั้งในธุรกิจเดิมก็ไม่ใช่เรื่องยาก การเข้าซื้อหุ้น Dexter Shoe ครั้งนี้ บัฟเฟตจึงยิ่งมั่นใจเป็นทวีคูณครับ ต้องบอกว่าที่บัฟเฟตมั่นใจก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรครับเพราะงบการเงินในอดีตและทุกปัจจัยต่างก็บ่งชี้อย่างชัดเจนว่า Dexter Shoe เป็นหุ้นคุณภาพดี มี Margin of Safety และมีป้อมปราการป้องกันคู่แข่งตามที่บัฟเฟตชื่นชอบ ผมขอสรุปข้อมูลย่อๆเกี่ยวกับบริษัท Dexter Shoe ในช่วงเวลานั้นจากคำบอกเล่าโดยตรงของบัฟเฟตให้คุณได้ฟังกันครับ Dexter Shoe มีแฟรนไชส์ที่แข็งแกร่งและเป็นผู้นำตลาดรองเท้าสหรัฐในช่วงเวลานั้น Dexter Shoe เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอยู่พอสมควร และมีประวัติการทำกำไรอย่างสม่ำเสมอติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน Dexter Shoe เป็นบริษัทที่ไม่ต้องใช้ความสามารถขั้นเทพในการบริหาร โดยบัฟเฟตต์เคยบอกว่า Dexter Shoe แข็งแกร่งอยู่แล้ว ถึงจะไม่ทำอะไรสุดท้ายบริษัทก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเอง ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้บัฟเฟตต์ตัดสินใจเข้าซื้อหุ้น Dexter Shoe ด้วยความมั่นใจ แต่เพราะอะไรที่ทำให้การลงทุนครั้งนี้กลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตของบัฟเฟตต์ พูดกันตรงๆหาก Dexter Shoe เนี่ยเกิดล้มละลายลง บัฟเฟตต์ก็ขาดทุนสูงสุดเพียงแค่ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่จำนวนเงินที่ทำให้บัฟเฟตต์ขนหน้าแข้งร่วงแต่อย่างใด แต่ที่การลงทุนครั้งนี้ทำให้บัฟเฟตต์ขาดทุนหนักก็เพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อหุ้น Dexter Shoe ด้วยเงินสดนะสิครับ แต่บัฟเฟตต์ได้นำหุ้นของ Berkshire Hathaway ไปแลกกับหุ้น Dexter Shoe มา ถ้าคุณอยากรู้ว่าปู่เอาหุ้น Berkshire สัดส่วนเท่าไหร่ไปแลกมา เดี๋ยวไปฟังกันต่อครับ ก่อนไปฟังกันต่อผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับเว็บไซต์ passive way dot com เว็บที่รวบรวมความรู้การลงทุนสนุกๆแบบเข้าใจง่ายให้กับทุกคนครับ หากคุณไม่อยากพลาดพอดแคสต์ตอนใหม่กดเข้าไปที่เว็บไซต์ passive way dot com แล้วกรอกอีเมลของคุณเข้าไปในช่องสมัครรับข่าวสาร เราจะนำพอดแคสต์ตอนใหม่และความรู้การลงทุนดีๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ครับ ด้วยความมั่นใจว่าการลงทุนในครั้งนี้จะทำกำไรได้อย่างแน่นอน ปู่บัฟเฟตต์จึงได้นำหุ้น Berkshire สัดส่วน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งบริษัท ซึ่งมีมูลค่าเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงนั้น ไปแลกกับหุ้น Dexter Shoe มาครับ โดยที่ปู่บัฟเฟตต์ไม่ได้ระแคะระคายเลยว่าเขากำลังจะทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต หลังจากที่ซื้อหุ้นบริษัท Dexter Shoe มา ปู่บัฟเฟตต์มีความสุขมาก เขามั่นใจมากว่ายังไงซะ Dexter Shoe จะเป็นธุรกิจที่เติบโต และทำกำไรให้เขาอย่างงาม ในจดหมายถึงผู้ถือหุ้น Berkshire ในช่วงเวลานั้น ปู่บัฟเฟตต์บอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในการลงทุนครั้งนี้เสมอ คุณผู้ฟังสังเกตไหมครับว่าปู่บัฟเฟตต์มั่นใจในการลงทุนครั้งนี้มากจริงๆ จนออกจะดูมั่นใจมากเกินไป หลังจากนั้นไม่นานลางร้ายเริ่มปรากฏ เพราะในปีถัดมาคือปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งรายได้และกำไรจากการขายรองเท้าของ Dexter Shoe เริ่มลดลง แต่แน่นอนครับในการลงทุนระยะยาวตามแบบฉบับ วี ไอ ผลประกอบการของบริษัทเพียงแค่ปีเดียว มันยังไม่พอที่จะบอกได้ว่า Dexter Shoe กำลังแย่ลงจริงหรือไม่ แต่หลังจากนั้นสัญญาณร้ายเริ่มเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ เพราะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งรายได้และกำไรของ Dexter Shoe ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ หมายความว่า Dexter Shoe มีผลประกอบการแย่ลงติดต่อกัน ห้า ปี และอาจจะล้มละลายในเร็ววัน เพราะในช่วง ห้า ปีนี้มีบริษัทนำเข้ารองเท้าราคาถูกจากต่างประเทศเข้ามาตีตลาดรองเท้าในสหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง Dexter Shoe มีรายได้ลดลงอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีกำไรจากการดำเนินงานลดลงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นหายนะสำหรับผู้ถือหุ้น Dexter Shoe อย่างแท้จริงครับ และไม่ใช่ว่าตัวบัฟเฟตจะไม่รู้เรื่องนี้ เขาเองก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี และได้เขียนถึงหุ้น Dexter Shoe อีกครั้ง ในจดหมายผู้ถือหุ้น Berkshire โดยมีเนื้อหาว่า Dexter Shoe ผลิตรองเท้าในสหรัฐเป็นหลัก แต่ตอนนี้กลับเป็นเรื่องยากที่ผู้ผลิตรองเท้าในสหรัฐจะแข่งขันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ราว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรองเท้ากว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคู่ที่ขายในสหรัฐ ผลิตโดยบริษัทรองเท้าจากต่างประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่า คำพูดของบัฟเฟตต์ในครั้งนี้เป็นการเฉลยว่าทำไม Dexter Shoe ถึงมีรายได้และกำไรลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นเพราะบริษัทกำลังพ่ายแพ้ในสมรภูมิการแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดรองเท้าในสหรัฐครับ เมื่อบริษัทรองเท้าต่างประเทศมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า จึงสามารถผลิตและขายรองเท้าได้ในราคาที่ต่ำกว่า แต่อาจจะมีคุณภาพพอๆกับรองเท้าของ Dexter Shoe เลยก็ได้ ในขณะเดียวกัน Dexter Shoe กลับไม่ได้ลดต้นทุนการผลิตรองเท้าลง และเริ่มปล่อยให้คู่แข่งเข้ามาแย่งส่วนแบ่งในตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วผู้บริโภคก็ย่อมเลือกสินค้าที่มีราคาต่ำกว่า แต่มีคุณภาพใกล้เคียงกับสินค้าที่ราคาสูงกว่าอยู่แล้ว และถึงแม้ว่า Dexter Shoe จะมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งอยู่เป็นทุนเดิม แต่การเปลี่ยนรองเท้าจากแบรนด์หนึ่งไปอีกแบรนด์หนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรสำหรับผู้บริโภคเลยครับ และในที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปู่บัฟเฟตต์ก็ยอมยกธงขาวให้กับการฟื้นฟูธุรกิจของ Dexter Shoe พร้อมกับยอมรับการผิดพลาดจากการลงทุนในครั้งนี้ว่าบริษัท Dexter Shoe ดูเหมือนจะหมดอนาคตไปแล้ว และผมทำผิดพลาดที่ตัดสินใจซื้อหุ้นบริษัท Dexter Shoe ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ แต่อะไรคือเหตุผลที่ปู่บัฟเฟตต์ถึงยกให้ Dexter Shoe กลายเป็นการลงทุนที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เรื่องนี้บอกไม่ยากเลยครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูสรุปความเสียหายจากการลงทุนหุ้น Dexter Shoe ของปู่บัฟเฟตต์ในครั้งนี้กันครับ จริงๆแล้วหากบัฟเฟตต์ใช้เงินสดในการซื้อหุ้น Dexter Shoe โอกาสขาดทุนสูงสุดก็จะอยู่แค่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่หากคุณผู้ฟังยังจำกันได้ ปู่บัฟเฟตต์ใช้หุ้นบริษัท Berkshire Hathaway ในการแลกหุ้นของ Dexter Shoe มาครับ ซึ่งในช่วงนั้นหุ้น Berkshire ไม่ได้มีมูลค่าเท่ากับในปัจจุบัน แต่ในตอนนี้หุ้น Berkshire ซื้อขายกันอยู่ที่ สี่แสนห หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นทำให้หุ้น Berkshire สัดส่วน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ปู่บัฟเฟตต์นำไปแลก หากตีเป็นเลขกลมๆในปัจจุบันก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และนั่นหมายความว่ายิ่งหุ้น Berkshire มีมูลค่ามากขึ้น ปู่บัฟเฟตต์ของเราก็จะยิ่งขาดทุนมากขึ้นจากการลงทุน Dexter Chu เท่านั้นครับ พูดง่ายๆคือในตอนนี้ปู่บัฟเฟตต์กำลังขาดทุนแบบทบต้นจากการลงทุน Dexter Chu เลยก็ว่าได้ครับ คุณคงรู้ว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั้นช่วยให้เงินงอกเงยขึ้นได้เป็นทวีคูณ แต่เมื่อเป็นการขาดทุนทบต้น พลังการทำลายล้างของมันก็มหาศาลเช่นเดียวกัน และคงไม่มีใครอยากเจอแน่นอนครับ โดยเฉพาะตัวปู่บัฟเฟตต์เอง การลงทุนหุ้น Dexter Chu ครั้งนี้เป็นเหมือนฝันร้ายที่จะตามหลอกหลอนบัฟเฟตต์ไปตลอดชีวิตครับ โดยเขาได้พูดถึงการนำหุ้น Berkshire ไปแลกเป็น Dexter Chu ว่า ผมได้ทิ้งหุ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ยอดเยี่ยมไปแลกกับหุ้นของบริษัทที่ไร้ค่า และถ้าถามว่าบัฟเฟตต์ฝังใจกับความผิดพลาดในครั้งนี้ขนาดไหน ปู่แกได้พูดถึงเรื่อง Dexter Chu อีกหลายครั้งครับ ทั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยล่ะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปู่บัฟเฟตต์ได้พูดถึงประโยคเด็ดของการลงทุนในหุ้น Dexter Chu ว่า เรื่องนี้ควรถูกบันทึกในหนังสือ Guinness Book หัวข้อหายนะทางการเงิน จริงๆแล้วในการลงทุนหุ้น Dexter Chu นั้น บัฟเฟตต์ทำการบ้านมาค่อนข้างดีแล้วครับ ทุกอย่างบ่งบอกว่าหุ้น Dexter Chu น่าลงทุนจริงๆ หากดูจากงบการเงินในอดีตที่บริษัทเคยทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จุดอ่อนของการลงทุนในครั้งนี้ก็เกิดจากงบการเงินในอดีตนั่นแหละครับ การที่บริษัทสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในอดีต ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตมันจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป Dexter Chu สูญเสียส่วนแบ่งในตลาดรองเท้าสหรัฐไปโดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย จนราคาหุ้นทิ้งดิ่งลงมาเรื่อยๆ และไม่สามารถฟื้นฟูธุรกิจได้อีกแล้ว บวกกับความมั่นใจเกินพอดีของปู่บัฟเฟตต์ที่เพิ่งได้กำไรจากการลงทุนในหุ้นบริษัทรองเท้ามาหมาดๆ ทำให้ปู่กล้าได้กล้าเสียจนถึงขนาดนำหุ้น Berkshire ไปแลกมาเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ทำให้ปู่บัฟเฟตต์ถึงกับออกมายอมรับเลยว่า ผมคิดว่าการซื้อ Dexter Chu เป็นการลงทุนที่แย่ที่สุดในชีวิตผม จริงๆ แล้วหุ้นที่ปู่บัฟเฟตต์เคยขาดทุนยังมีอีกเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ บี เอ็ม ยู เอส Air Salomon Brothers หรือ Tesco และบริษัทอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสไม่ใช่แค่เรื่องความผิดพลาดในครั้งนี้ แต่เป็นการตอบสนองของตัวปู่บัฟเฟตต์เองด้วยครับ ทุกครั้งที่บัฟเฟตต์ลงทุนผิดพลาด เขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับความผิดพลาดของตัวเองได้อย่างรวดเร็วและกล้ายอมรับว่าตัวเองเนี่ยผิดพลาดจริงๆ แต่สุดท้ายปู่บัฟเฟตต์ก็ยังยืนหยัดลงทุนตามหลักการที่ตัวเองเชื่อมั่นจนประสบความสำเร็จได้ในที่สุดครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องที่ผมคิดว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้คือ อดีตไม่ได้บอกแนวโน้มในอนาคตได้อย่างแม่นยำแบบที่หลายคนเข้าใจกัน ถึงแม้หุ้นที่คุณลงทุนจะมีอดีตที่สวยงามดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน แต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ถ้าไม่เชื่อลองดูที่หุ้น Dexter Chu เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ เมื่อพื้นฐานของหุ้นเปลี่ยนแปลงไป ในบางครั้งมันก็เป็นการดีที่คุณจะตัดใจจากหุ้นให้ได้โดยไว และไปหาหุ้นตัวใหม่ที่มีโอกาสทำผลตอบแทนได้ดีกว่ามาลงทุนแทน ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่คุณควรติดตามการลงทุนและปรับพอร์ตอยู่เสมอครับ และคุณก็ควรศึกษาธุรกิจของหุ้นที่ลงทุนจนพอจะคาดการณ์แนวโน้มของธุรกิจของหุ้นตัวนั้นในอนาคตได้คร่าวๆก่อนจะลงทุนเช่นกันครับ คุณจะเห็นได้ว่าแม้แต่นักลงทุนระดับแนวหน้าของโลกก็ยังสามารถทำผิดพลาดและขาดทุนได้แบบคนทั่วไป จริงๆแล้วปู่บัฟเฟตต์เคยมีสูตรที่จะทำให้คุณไม่มั่นใจในการลงทุนมากจนเกินไป โดยปู่เคยให้ความรู้เกี่ยวกับบรรดานักศึกษาหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัย Southern California ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สูตรดังกล่าวมีชื่อว่า twenty Slot Rule หรือกฎการลงทุน ยี่สิบ ครั้ง หมายความว่าให้คุณคิดเอาไว้ว่าตลอดชีวิตของคุณสามารถลงทุนได้เพียง ยี่สิบ ครั้งเท่านั้น กฎนี้จะทำให้คุณพิจารณาการลงทุนของคุณอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และอาจช่วยให้การลงทุนของคุณดีขึ้นไปด้วยเช่นกันครับ แน่นอนว่ากฎการลงทุน ยี่สิบ ครั้งอาจจะดูง่าย แต่การปฏิบัติตามจริงๆอาจจะไม่ได้ง่ายนัก เพราะการจะหาคนที่มีวินัยจนทำแบบนั้นได้ในชีวิตจริงเป็นเรื่องที่ยากมากครับ ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลขนาดตัวคนสอนอย่าง Warren Buffett เองก็ยังเผลอมั่นใจจนเกินเหตุจากการลงทุนใน Dexter Chu ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก่อนหน้าที่ปู่จะพูดถึงกฎนี้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันช่วยให้คุณกล้าตัดสินใจและกล้าก้าวเดินออกไปเพื่อไขว่คว้าโอกาสในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่คุณก็ควรมีความมั่นใจแบบสมเหตุสมผล ที่สำคัญคืออย่าลืมกำหนดเส้นทางและวิธีการเพื่อไปสู่เป้าหมาย ไม่แน่ว่าคุณอาจจะพิชิตเป้าหมายที่ใหญ่กว่าที่ตั้งใจไว้ก็เป็นได้ครับ ถึงแม้ว่าการซื้อหุ้น Dexter Chu จะเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของปู่บัฟเฟตต์ แต่เขาก็เลือกที่จะนำมันมาเป็นบทเรียนและก้าวเดินต่อไปในการลงทุนด้วยหลักการที่เขาเชื่อมั่น จนในที่สุด Warren Buffett ก็กลายเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งที่สุดในโลก ตามความเชื่อที่เขาย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ผมรู้อยู่เสมอว่าผมจะกลายเป็นคนรวย และผมไม่เคยเคลือบแคลงหรือสงสัยในเรื่องนี้ แม้แต่สักนาทีเดียว สัปดาห์หน้ากำลังจะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ผมขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกคนล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีเรื่องแจ้งด้วยว่าในสัปดาห์หน้านี้ Passive Way Story จะงด หนึ่ง สัปดาห์ ตอนต่อไปจะกลับมาอีกครั้งช่วงอาทิตย์หลังปีใหม่ครับ ผมขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงเป็นปีที่มีแต่ความสุขในทุกวินาทีครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Passive Way Story Series สอง ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Passive Way Story Series สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย ติดตามเราได้ที่ Facebook YouTube Blockdit Spotify Apple Podcast Google Podcast และ SoundCloud ของ Passive Way จิตตะ และ Jitta Wealth นะครับ